ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเพจบ้านพักพูลวิลล่านะคะจะพาทุกคนมาชมบ้านรักปานนะคะเป็นแบบวิลล่า E นะคะ2ห้องนอนนะคะสำหรับ4ท่านนะคะตรงนี้ที่เราอยู่เนี่ยก็คือจะเป็นบริเวณของในส่วนของสระว่ายน้ำนะคะตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ารอบๆบ้านของวิลล่าแบบ E 2ห้องนอนนะคะจะมีอะไรบ้างค่ะนี่แล้วก็จะเป็นตัวบ้านบอกเลยนะคะว่าบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะร่มรื่นมากๆเลยนะคะในส่วนของตัวบ้านแล้วก็ตัวภายในโครงการนะคะที่สำคัญเนี่ยโครงการนี้เนี่ยติดทะเลซึ่งข้ามถนนไปเนี่ยสามารถลงไปเล่นทะเลได้แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะมีอุปกรณ์มีเตาบาร์บีคิวปิ้งเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของที่จอดรถก่อน
จอดรถจะเป็นจอดได้คันหนึ่งครับแล้วก็ตอนนี้จะไปจักรยานบริการ
ใช่ค่ะ มีจักรยานให้สามารถขี่รอบๆโครงการหรือว่าริมทะเลได้นะคะ ตรงนี้ ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันนะคะตรงนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอในส่วนของครัวอันนี้ก็คือจะเป็นครัวเล็กๆนะคะมีแต่ว่าอุปกรณ์ครัวก็มีครบเลยนะคะมีจานชามช้อนส้อมแก้วน้ำให้เช่นเคยแล้วก็มีเตาไฟฟ้าด้วยนะคะตรงนี้ มี
เดี๋ยวน่าจะอยู่ด้านบน
ด้านบน นี่ตรงนี้มีแก้วไวน์นะคะแก้วกาแฟแก้วน้ำนะคะตรงนี้นี่ก็คือเป็น
เนี่ยครับ
complimentary นะคะสามารถทานได้ แล้วก็นี่เป็นหม้อมีครกด้วยนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยชอบถามเกินว่าบ้านมีครกไหม บ้านหลังนี้ก็คือมีครกให้นี่แล้วก็เป็นห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำส่วนกลางนะคะ นี่ ค่ะแล้วก็นี้เป็นในส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องนั่งเล่นตรงนี้นี่วิวบอกเลยก็คือเป็นวิวสระว่ายน้ำร่มรื่นมากเลยค่ะตรงนี้ นี่มีโต๊ะตรงนี้โต๊ะทานข้าว ให้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องนอนนะคะ ห้องนอนเนี่ยก็คือจะมี2ห้องนอน
เดี๋ยวเราไปดูห้องในก่อน
ใช่ค่ะอันนี้เป็นส่วนห้องข้างในนะคะก็คือจะเป็นในส่วนของเตียง single bed มี2เตียง ค่ะแล้วก็อันนี้ไม่มีทีวีนะคะ ห้องน้ำในตัวเหมือนกัน อันนี้ก็คือมีสบู่ยาสระผมมีผ้าเช็ดตัวให้
นี่ครับแยกโซนเปลี่ยนให้ครบเลยครับตรงนี้ก็จะเป็นโซนของ
ใช่ค่ะ
walk-in closet ตู้เสื้อผ้า
ใช่มีตู้เสื้อผ้าให้เนาะตรงนี้
เดี๋ยวเราเปิดให้ดูหน่อยขนาดใหญ่มากครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกห้องครับอีกห้องเป็นห้อง master ที่นี่ก็คือ
นี่เป็นในส่วนของ Master Bedroom นะคะ ก็คือเป็นเตียง King Size ก็คือจะมีทีวีอันนี้ก็คือจะมีทีวีในห้องของ Master แล้วก็วิวนี่เดี๋ยวเรามาดูวิวของห้อง Master Bedroom กันนะคะ เป็น Pool Access ค่ะ สามารถเปิดประตูลงไปเล่นน้ำได้เลยนะคะ จากห้องนอน รอบๆเห็นไหมคะ ต้นไม้ร่มรื่นตื่นขึ้นมาให้รู้สึกว่าแบบมาพักผ่อนที่แท้ทรูเลยค่ะ นี่
นี่มุมจากห้องนอนครับ เดี๋ยวเราไปแวะดูห้องน้ำห้องนี้กันก่อน
ค่ะ
ห้องน้ำที่นี่ครับ อันนี้จะเหมือนคล้ายๆแบบเมื่อกี้เหมือนกันแต่ขนาดจะใหญ่ขึ้นนะครับ อุปกรณ์แชมพูสบู่ยาสระผมนะครับมีให้ครบเลย
มีไดร์เป่าผมด้วย
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปสรุปบ้านหลังนี้กันครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปวิลล่าลักปานนะคะ แบบวิลล่า E 2ห้องนอน 2.5 ห้องน้ำนะคะสำหรับ 4-6 ท่านค่ะ เป็นแบบสไตล์ tropical villa นะคะร่มรื่นมากแล้วก็ที่สำคัญใกล้ทะเลนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเราจะพาทุกคนไปดูทะเลกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดหากใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เพจบ้านพักพูลวิลล่าได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เนี่ยครับบรรยากาศรอบๆครับวันนี้เดี๋ยวก่อนเราพาไปดูทะเลเราจะให้ดูบรรยากาศรอบๆโครงการก่อนเนี่ยครับเป็นโครงการพรีเมียมนะครับเห็นไหมสังเกตว่าไม่มีสายไฟเลย ทุกอย่างจะซ่อนไว้ใต้ดินหมดเลยแล้วก็บ้านทุกหลังเนี่ยเป็นบ้านพรีเมียมหมดเลย
ใช่ค่ะ ตัวโครงการนะคะ ค่อนข้างที่จะร่มรื่นค่ะ แม้กระทั่งในตัวบ้านด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินไปดูทะเลกัน
ใช่ครับตรงนี้เป็นโซนของลานจอดรถที่ถ้าจอดหน้าบ้านเต็มแล้วเนี่ยค่อนข้างมีระเบียบนิดนึงครับที่เนี่ยก็ตรงนี้ได้
นะคะ สามารถจอดตรงนี้ได้นะคะ หรือว่าตอนเช็คอินนะคะ สามารถจอดตรงนี้นะคะ เพราะว่าจะมีออฟฟิศด้านซ้ายนี่ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของออฟฟิศนะคะ ไว้เช็คอิน
ใช่ครับตรงนี้ครับเนี่ยทะเล
นี่เห็นไหมคะ ด้านหน้าเราเป็นทะเลแล้ว
แต่เราจะพาไปดูฟิตเนส swimming pool ก่อนครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่นี่ก็ยังมีสระว่ายน้ำส่วนกลางนะคะ ที่สามารถใช้บริการได้เช่นกันนะคะ
นี่ครับ
วิวในส่วนของนี่ฟิตเนสตรงนี้และ นี่
เห็นในกระจกสะท้อนไหมครับ
ใช่ค่ะวิวนะคะฟิตเนสนะคะ วิ่งไปตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถมองเห็นทะเล ด้วยอันนี้ให้ดูรอบๆนะคะ
เดี๋ยวให้ดูวิวนิดนึงครับ เรามาดูด้านนอกกันครับ
ใช่ค่ะ นี้จะเป็นในส่วนของสระว่ายน้ำส่วนกลาง นะคะ ที่สามารถใช้บริการได้เช่นกัน หรือจะมาถ่ายรูปก็ได้นะคะ ด้านหน้าของเรานูนเป็นทะเล ทะเลก็คือสามารถเล่นได้เช่นกันนะคะ อันนี้เนาะในส่วนของโครงการรักบ้านของเรานะคะ ที่เราให้ทุกท่านดูนะคะ มี 3 แบบด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดสมมติใครสนใจนะคะ ในส่วนของวิลล่ารักปานนะคะ ติดทะเลปราณบุรีนะคะ ติดต่อมาได้ที่เพจบ้านพักพูลวิลล่าได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ